หมากปริญโพสต์ชวนดูละครแต่โดนฟาดแรง เป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มสุดฮอตที่แฟนละครน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับพระเอกหนุ่มหมากปริญ เพราะมีผลงานละครออกมาให้ติดตามกันตลอด ซึ่งเร็วๆนี้ ผลงานละครเรื่องเก่าของเจ้าตัว ก็ได้กลับมารีรันทางช่องสามด้วย แต่ดูเหมือนว่าละครเรื่องเก่าของเจ้าตัว จะทำให้แฟนละครตั้งแง่ไม่น้อย เพราะหลังจากที่โปรโมทละครก็มีดราม่าติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทันที เพราะหลายคนออกมาประกาศชัดว่าจะไม่ดู เพราะคิดว่าเจ้าตัวนั้นเป็นสลิ่ม โดยยกตัวอย่างคอมเมนต์เช่น หมากปริญดาราสลิ่ม คนเขาเลิกดูละครกันแล้ว มีแต่แย่งผัวเมีย สังคมถึงเน่าแบบนี้ ถ้าตัดเรื่องสลิ่มไปก็เป็นละครที่ควรดูอยู่ แต่บทป่วย และไม่สนับสนุนดาราสลิ่มจ้า เชิดรู้จักไหม เรียกว่าแฟนๆหลายคนยังตั้งแง่กับเจ้าตัวอยู่ รวมถึงประกาศชัดว่าจะไม่ติดตามผลงานของดาราที่คาดว่าเป็นสลิ่ม เอาเป็นว่าเรื่องนี้เรตติ้งจะออกมาเป็นยังไง ระหว่างปังกับแป๊กก็ต้องมาติดตามกันค่ะ